ท่านเก็บไฮโดรเลตซี่ผิวนะครับ เวลาเรากินนะครับส่วนหมากเราจะพาดเข้ากลางแต่ตัวนี้ครับเราปาดข้างบนเลยครับ อ่าข้างในเนื้อมันใจเอง อ่า ลองดูครับ กวนกวนแล้วก็เล่หน้าตัวเดียวบอกก็ฮกว่าจริงว่าเปรี้ยวว่ะ
น้ำลายย้อยเรา
มีเปรี้ยวไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเปรี้ยวเลย เชื่อยังว่า
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคนละลูกคนละลูก แนะนำได้เลยเดี๋ยว นี่อายุ เก้าเดือนครับ อันนี้ปลูกมาสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสาม อันนี้อยู่ประมาณสิบปีครับอายุอย่างน้อย มาครับผมผมอะไรกินตอนอายุไม่เกินสี่เดือนครับตาย ปลูกเม็ดเคยปลูกเม็ดหมดเลยครับตัวนี้อ่าเคยปลูกแบบตอนแบบเสียบหยอดแบบปักจำสี่เดือนครับตายแล้วก็ไม่ดอก อ่าเมื่อสามเดือนได้ครับปลูกโค้ใบลูกจะเต็มหมดเลยตอนนี้เขากำลังพลัด ชุดแล้วก็ขึ้นดอกชุดไหมครับเนี่ยนี่ดอกดอกชุดไหมชุดนี้ก็จะไปออกเดือนมกราปีหน้านะ อ๋อ อ่าเดินเข้ามาเลยครับคนข้างหน้าเดินเข้ามาก่อนครับเดี๋ยวคนข้างหลังจะเข้ามาไม่ได้ครับ ครับ อ่า อ่าโบนี้ลูกส่วนมากก็คือแมลงวันทอง กับนอนจอลำต้น นะครับถ้าเป็นโรคก็คือไม่อ่า โรคนี้ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเป็นนอนจอ นอนจอตอนแรก ลูกในทุกแมลงวันทองใช่พอใช่ปั๊บผมต้องห่อ ห่อหรือใส่กาวดัก นะครับ แปลงนี้ทั้งหมดสามรายนะครับสามรายแล้วก็ แต่นี้ชาวไม่ขุดดินปลูกนะครับจะเอาดินมาพอกก็จะจ่ายปุ๋ยหมักนะครับก็จะมีขี้งัวมีขี้ไก่แกลบมีกาบมะพร้าว พอก็ไปติดโคนนะครับแล้วก็ซ่อนเป็นพืชที่ห้ากินผิวดินไม่นะห้ากินแนว แนวลึกห้ากินผิวดินแนวราบ นะครับเพราะนั้นวันนี้โซ่รถวันเรา จะเป็นโซ่รก ต่อไปต้นหมวงมันต้นพลาวมั่งโซ่ไฟฟ้ามั่งก็เป็นโซ่รกนะครับ ทีนี้อันนี้ครับทุกหนึ่งปีเราต้องทำเศร้า ทำเศร้าคือตัดตัดเลยครับตัดออกเม็ดเลยแล้วก็เรือออก ภายในสองเดือนก็จะแตกหยดไหมมาให้เรา อายุเขาประมาณอย่างน้อยเราดูแลนะครับก็สิบปีแต่ถ้าไม่ดูแลก็สิบวัน อ่าผมหลายๆคนบอกไม่มีเวลา ตัดเลยครับทำเศร้า ไม่ต้องครับมันจะแตกวิธีการทำเศร้าก็คือตามอายุครับอายุหนึ่งปีเราปล่อยพอปีที่สองครับเราตัดสองเมตร ปีที่สามเราตัดเมตรห้าปีที่สี่ตัดหนึ่งเมตรปีที่ห้าตัดอ่า ห้าสิบเซนปีที่หกตัดเลือต่อเราอย่าวายวายนานหรือปลูกไม้ปลอโซ่ อายุยิงหมากลูกยิงเล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วเขาออกลูกตามข้อใบ ออกแล้วก็จะไม่ออกอีกต้องแตกหยดไม่อย่างเดียว อ่าปุ๋ยมีปุ๋ยมักก็คือมีขี้ไก่แกลบมีปอดซับมีแกลบเก๋ามีขี้งัวแล้วก็ ชายเคมีช่องตัวก็คือสูตรสิบห้าสิบห้ากับเป็ดขีดหยิบซี่หยิบซี่ ตัวดอก อ่า อะไรครับ อยู่ที่เราดูแลครับอย่าเชื่อในสิ่งที่ผมเลี้ยง ปลอเดียวพอบอกผมบอกว่าอยู่ได้สิบปีปั๊บน้ำไม่รดปุ๋ยไม่ใส่ยาไม่ท่อนกับกระยามันเคี้ยวเรา เพราะนั้นอย่าเชื่อสิ่งที่ผมแรงถ้าเราไม่มีความศรัทธาในอาชีพเกษตร ข้าราชการหลายคนทำเกษตรแล้วเจ๊ง ปลออาทิตย์นี้อบรมอาทิตย์หน้าอบรมในน้ำก็จะฟ้อยมา พูดมาเปล่ากับความชื้นหญ้าไม่ขึ้นเดินแล้วคนตกดินไม่ติดตีนไม่ติดเกลือก นะครับผมเชื่อว่าสตูลนี่ก็ต้องมีสวนมะพร้าวมั่ง และมะพร้าววันนี้เป็นเป็นก็อยากเป็นขยะที่ละลายชา ถอน้ำอุดตัน นะครับเป็นตีโยก้องงู วันนี้เรามาใช้คือเอามาจัดส่วนเอามาดับนะครับเอามาซับ มาเป็นตัวปุ๋ยหมักตัวย่อยนะครับ ที่สำคัญก็คือเก็บความชื้น หลายคนว่าแล้วปลวกไม่ขึ้นนะครับใส่พอด ปลวกจะกินพอดก็ต้องเมื่อมาพอดแห้ง ถ้าพอดเปียกดูตลอด ปลวกจะไม่กินครับพอพอดมีรสมียึดเป็นด่าง มีความฟาด พอเขากินแล้วก็ท้องอืดท้องอืดเขาก็จะ เสียชีวิต